ครับต้องบอกว่าเป็นตัวโมเดลสุดท้ายโมเดลที่ต้องบอกว่าพัฒนาถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับสำหรับ ใน part ของ MU-X นะครับ ตำแหน่งแต้มสีต่างๆอยู่นะจุดเดิมครบทุกจุดเลยนะครับ เนี่ยเพจ ISUZU เขาจะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับถ้ารถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถ้า ISUZU เนี่ยเขาจะดูง่ายนะครับถ้าโดนคันหน้าโดนชนด้านหน้าก็จะโดนก่อนแหละนะครับฝั่งหน้านะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับวันนี้พบกับผมครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับอีกหนึ่งคลิปวันนี้ผมต้องบอกว่าได้รถสวยนะครับรถที่หลายท่านนะเคยสอบถามเข้ามาว่ามีตัว The ONYX มาหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าเป็นตัวโมเดลสุดท้ายโมเดลที่ต้องบอกว่าพัฒนาถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับสำหรับ ใน part ของ MU-X นะครับตั้งแต่ปี 2013 ขึ้นมานะครับ MU-X ก็จำหน่ายนะครับในส่วนของโมเดลนี้มาโดยตลอดนะครับจนถึงปี 2019 นะครับก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่สุดปลายโมเดลแล้วนะครับสายพานการผลิตถือว่า รุ่นนี้นะครับได้รับความนิยมอยู่มากพอสมควรนะครับสำหรับ ISUZU MU-X คันที่อยู่ด้านหลังของผมเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับอย่างที่บอกเป็นรุ่นพิเศษนะครับคันนี้เป็นตัว 1.9 The ONYX นะครับก่อนหน้านี้มี Iconic เข้ามานะครับวันนี้เป็น The ONYX เข้ามาใหม่นะครับดูเรื่องของการออกแบบหน้าตารูป ลักษณ์นะต้องบอกว่าโดดเด่นนะผมในความคิดผมนะผมมองว่า ยังสวยอยู่เลยนะครับยังสวยอยู่พอๆกับตัวใหม่นะ <laughs> แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบนะครับตัวใหม่ที่เปิดตัวไปก็หลายคนก็ชอบนะฮะก็แต่ต้องบอกว่าตัวนี้ก็มีความโดดเด่นในเอกลักษณ์ของเขาอยู่พอสมควรผมชอบไฟหน้า นะครับเนื่องจากไฟหน้าตาไฟเนี่ยนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัว ไฟที่เหมือนดวงตาเลยนะครับ รอบวงของไฟเนี่ยจะเป็นไฟ daytime นะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นโปรเจคเตอร์สวยเลยสวยเลยนะครับแล้วก็มีลักษณะแบบโฉบเฉี่ยวอยู่นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาก็คือตัวโลโก้ที่เป็นภาษาอังกฤษขนาดใหญ่นะครับนี่คำว่า ISUZU นะครับตัดอยู่พอสมควรนะเขาจะถ้าเป็นตัว The ONYX เนี่ยครับอย่างที่บอกก็คือจะมีการเล่น สีดำเป็น no back นะครับตัดมาตั้งแต่กระจังหน้านะมาจนครอบไฟสปอตไลท์หรือว่าไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับแล้วก็ชายด้านล่างทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ต้องบอกว่า ยังสวยอยู่ยังดูร่วมสมัยนะครับปัจจุบันนี้ก็เล่นสีนี้กันเยอะนะครับตัวนี้ก็จะมี ซุ้มล้อนะกาบซุ้มล้อเล็กๆนะครับISUZU เขาจะไม่ทำใหญ่นะครับเนื่องจากว่าโป่งซุ้มล้อของเขาเองก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับก็ทำเป็นลายมาประมาณนี้และก็ล้อฮะล้อแม็กลายใหม่ที่เป็น เอกลักษณ์ของตัว The ONYX นะครับผมสวยเลยนะ สีดำปัดเงาโครเมียมแบบนี้นะครับ นะโอเคดูรอบคันกันหน่อยนะครับคันนี้กระซิบนิดนึงว่าเลขไมล์แค่ 30,000 กิโลนะครับสำหรับรถปี 2019 เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับเข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดเลยนะฮะต้องบอกว่า นานๆนะผมจะได้โมเดลที่สวยๆสภาพสวยๆมาให้ชมสักทีนะครับอ่ะ ราวหลังคานะครับราวหลังคาที่เป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu หรือว่า ตัวยุคใหม่ๆนะครับก็เป็นราวหลังคาแบบนี้แล้วนะครับดูทรงสปอร์ตสวยเลย นะฮะไปเลี้ยวที่กระจกมองข้างบันไดข้างบันไดข้างตัวถ้าเป็น The ONYX เนี่ยนะครับบันไดข้างก็จะเป็นสีดำ แบบนี้นะครับดูโดดเด่นตัดกับสีขาวนะดูลงตัวเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็จะเป็นรูปแบบใหม่นะครับถ้ารุ่นเก่าก็จะเป็นแยกก้อน2ก้อนแต่ตัวนี้ก็จะเป็นทรง ผมมองว่าเหมือนบูมแมลงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นหลอดไฟที่ตัวนี้ยังไม่ใช่ LED นะเป็นหลอดไส้นะครับก็ต้องบอกว่าดูแลง่ายนะครับเปลี่ยนราคาไม่แพงนะครับซ่อมทีก็เปลี่ยนหลอดไฟ 30-40 บาทประมาณนี้นะครับด้านหลังก็จะมีคำว่า Isuzu อยู่นะครับ แล้วก็ ด้านบนนิดหนึ่งก็คือจะเป็นตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับก็ตัวนี้ Isuzu เขาให้มาตั้งแต่ตัวแรกๆก็ถือว่าเป็น เจ้านำเทรนนะ <laughs> ยุคใหม่ๆรถรุ่นใหม่ๆก็เป็นแบบนี้กันหมดแล้วนะครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้มีไฟเบรกดวงที่3ที่เป็น LED นะครับ แล้วก็มีคำว่า MU-X อยู่ด้านขวานะครับด้านล่างก็จะมีเขาเป็นตัวเป็น No Back เหมือนกันนะครับตัดชายด้านล่างแล้วก็ขยับขึ้นมาด้านบนนิดนึงถือว่าสวยฮะลงตัวอยู่พอสมควรนะครับ ชอบอย่างหนึ่งก็คือ Isuzu เขาจะไม่แบ่งเกรดให้เห็นนะว่าเป็นอย่างบางค่ายก็จะบอกเครื่องยนต์นะ 3.0 1.9 อะไรเงี้ย 2.5 อะไรก็แล้วแต่จะเขียนไว้ 2.8 ก็ว่ากันไปแต่ถ้า Isuzu ก็คือถ้าคุณขับรุ่นไหนก็แล้วแต่ให้มีความรู้สึกเหมือนตัวท็อปสุดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขาไม่ได้แบ่งเกรดนะครับแล้วก็ความ สวยงามลงตัวรุ่นตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นท็อปสำหรับเครื่อง 1.9 ก็ถือว่า สวยอยู่แล้วนะครับในแบบฉบับของเขานะครับคันนี้เจ้าของเดิมไปแต่งปลายท่อมานะครับเป็นปลายไทเทเนียมแบบนี้นะครับไม่ท่อไม่ดังนะแต่ให้ดูสวยงามเฉยๆนะครับผมให้ดูด้านหลังด้วยดีกว่านะครับยุคนั้นก็ยังไม่ใช่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะแต่ผมว่าอย่างนี้ก็ใช้ได้นะก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรแล้วก็ดูแลง่ายและอีกอย่างก็ เวลาซ่อมไม่แพงนะครับ ด้านหลังนะภายในนะครับภายในเจ้าของเดิมนะครับไป ติดตั้งเป็นพรมนะครับเข้ารูปมาแบบนี้นะครับเป็นลาย diamond cut นะก็สวยงามนะฮะดำตัดแดง นะครับสวยเลย ภายนอกสีขาวข้างในสีดำนะฮะดูสปอร์ตอยู่พอสมควรนะครับ Isuzu เองนะครับก็แน่นอนในเรื่องของการพับเบาะนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะเป็นเอกลักษณ์หลายหลายค่ายก็มิซูบ้างแล้วก็ Ford Everest หรือว่า Isuzu ก็แล้วแต่นะครับเบาะพับเรียบแบบนี้นะครับพื้นที่ในการใช้งานก็จะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเอาง่ายว่าเบาะแถวที่2เนี่ยพับเรียบลงไปเนี่ยนอนได้เลยนะครับแล้วก็กล่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับตัวนี้มีมาให้นะครับทีนี้ก็เจ้าของเดิมยังไม่เคยใช้เลย <laughs> เนี่ยไม่สกปรกไม่มีรอยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเชฟนะก็จะมีคือภายในของเชฟเนี่ยเขาเหมือนกันเขาร่วมกันผลิตอยู่แล้วแหละแต่เขาไม่มีกล่องให้ไงแต่ Isuzu เขามีกล่องมามันเลยทำให้พื้นที่มันเรียบนะครับ ใช้ได้ดีเลยนะคันนี้สวยเลยนะครับสังเกตไหมว่าไม่มีรอยเลยนะครับ ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลได้ดีมากนะครับนี่ฮะ ผ้าหลังคาไม่เปื้อนเลยนะครับ โอเคด้านหลังประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยนะครับสำหรับ MU-X ก็นะฮะก็เป็นตัวนี้เป็นตัวใหม่ก็จะเป็น กุญแจนะครับ รีโมทแล้วนะครับก็เป็นกุญแจ เดี๋ยวนะผมปิดฝาท้ายนิดนึงนะครับเวลา ที่ล็อกรถนะครับ ยุคใหม่ๆก็เป็น smart keyless กันหมดแล้วแหละนะครับ ถ้าเกิดเวลาเราล็อกรถใช่ไหมล็อกจากนี้ก็ได้หรือว่าล็อกจากปุ่มนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้า ISUZU เนี่ยแค่คุณไม่ต้องกดหรือไม่ต้องดึงนะครับแค่เอื้อมมือเข้าไปเสียบนิดนึงก็รถเปิดให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมชอบไม่ต้องไปกดอีกรอบนะครับ ภายในแน่นอนครับตัว THE ONYX ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวรุ่นพิเศษครับก็คือลายเบาะเองก็ปรับเปลี่ยนไปนะครับสีภายในนะครับ สวยเลย หน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็คอนโซลอะไรต่างๆมีการบุ นุ่มบุหนังมา ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับอาจจะทรงคล้ายๆเดิมนะฮะแต่การ เขาเรียกว่าเป็นการเล่นวัสดุของเขาเนี่ย สวยมากนะครับแล้วก็ความพิเศษอีกอย่างก็คือมีตัวไฟ Ambient Light นะตรงนี้นะครับตอนกลางคืนเปิดไฟจะเป็นสีแดงตรงนี้นะครับสวยเลยนะ ผมว่าโมเดลนี้ก็ยังดูสวยอยู่แล้วก็ใครที่ ต้องบอกว่าชอบในเรื่องของ การใช้งานที่ง่ายๆไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนมากมายเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับนี่ฮะเป็นลายเป็นโนแบ็กอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์หน่อยนี่นะครับ ภายในก็อย่างที่บอกไปว่าเป็น เขาทำเป็นพรมเข้ารูปมานะครับเป็นลาย diamond cut แพงอยู่นะ <laughs> ถ้าใครที่เคยใช้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับเป็นทรงเรือใบนะผมเรียกเรือใบ เนี่ยปุ่มกดจะอยู่ซ้ายนะครับหัวเข่าด้านซ้าย เครื่องยนต์ก็จะ คันนี้สตาร์ท นิ่มมาก <laughs> ด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ 1.9 ก็ถือว่า เครื่องเขาก็จะเงียบๆประมาณนี้นะครับ หน้าจอนะครับมี Navigator ให้นะครับ แล้วก็เป็น Air นะครับ Air Auto นะครับตัวนี้ก็เป็นทรงโดนัทแบบนี้นะครับใช้งานง่ายครับโหมดการใช้งานต่างๆจะอยู่ รอบวงตรงนี้เลยนะครับใช้งานค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ คันเกียร์หัวเกียร์ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยนะครับมีตัวกดนะครับปรับเลื่อนนะครับนะเราสามารถเล่นเกียร์บวกลบจากตรงนี้ได้นะครับ ก็ใช้งานง่ายครับมีตำแหน่งให้บอกให้ชัดเจนนะครับกล้องถอยแน่นอนมีให้อยู่แล้วนะครับอันนี้เลี้ยวตามเส้นไหมอันนี้ไม่ได้เลี้ยวตามเส้นนะครับ บางคันก็คือเวลาเลี้ยวเส้นจะเลี้ยวตามแต่อย่างเงี้ยดูง่ายนะครับกะระยะง่ายเลยสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของ THE ONYX ก็คือในเรื่องของ กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้า ตัวนี้เขาจะฝังมาให้กับตัวกระจกส่องกระจกมองหลังอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าไม่มันบังสายตาก็ปิดไว้ก็ได้นะครับ แบบนี้แล้วก็ซ่อนกล้องไว้เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ อันนี้จากโรงงานนะครับ มีคู่มือการใช้งานให้ด้วยนะครับ นี่ฮะคู่มือการใช้งานก็จะเยอะๆหน่อย ถ้า ISUZU เขาจะเยอะๆแบบนี้แหละนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ซื้อมาอ่านครบกันหรือเปล่านะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ครบนะครับ เพราะว่ามันเยอะนะครับ ดู YouTube ง่ายกว่านะครับ คู่มือการใช้งานจออะไรต่างๆเนี่ย book service อะไรต่างๆ อยู่ครบ คันนี้อยู่ครบนะ ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีเลยนะครับ ที่เก็บของ โอ้รีโมทอยู่ครบเลยนะครับ เบรกมือแบบนี้ใช้งานง่ายนะครับ โอเค เลขไมล์ดูเลขไมล์หน่อยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 นะครับ 31,200 กิโลเมตรนะครับ 31,000 แล้วกันนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ multifunction พวงมาลัยมี cruise control นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับ มีสลักลงอักขระมาให้แล้ว เดี๋ยวลองขัดดูนะว่ามันออกหรือเปล่า เดี๋ยวดูให้นะครับ แต่โดยรวมเจ้าของรถเขาชอบรถแหละนะครับนี่ฮะที่บังเดชก็ยังไม่แกะเลยนะครับ ไม่แกะถุงเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่แกะหมายถึงว่ายังไม่เคยส่องกระจกเลย <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ ดูห้องเครื่องกันหน่อยว่าคันนี้ เป็นยังไง ไมล์30,000 โลเนี่ยสวยจริงหรือเปล่านะครับ ก็จากที่ดูภายในเนี่ยผมว่าสวยนะ ก็ ถือว่าข้างในเนี่ยเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ ก็ ถ้าเขาเรียกว่าภาษารถก็ดูว่ามีทรงแล้วกันสวยแล้วกันนะครับ อ่ะ โอ้โห ห้องเครื่อง จัดเลยสวยจัดเลยทีนี้นะครับ ดูซับในนะครับ ดูกระดาษ กันร้อนกันความร้อนด้านในนะครับ ไม่ลอกไม่ย่นไม่เปื่อยนะครับเอาง่ายๆว่าไม่โดนน้ำยาอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่โดนฉีดให้ มันขาดเพราะว่ามันเป็นกระดาษอัดนี่ครับตรงนี้ด้วยนะครับ แผ่นกันความร้อนต่างๆ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตำแหน่งแต้มสีต่างๆ อยู่ในจุดเดิมครบทุกจุดเลยนะครับ เนี่ยเพจ ISUZU เขาจะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถ้า ISUZU เนี่ยเขาจะดูง่ายนะครับ ถ้าโดนคันหน้าโดนชนด้านหน้าก็จะโดนก่อนแหละนะครับ ฝั่งหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโตโยต้าจะอยู่แก้มฝั่งนี้นะครับประมาณนี้น็อตไม่ขยับแน่นอนนะครับนี่ครับ ความเดิมความสวยแน่นอนคันนี้ แจ๋วเลยนะครับ เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะครับ 150 แรงม้านะครับ ก็พูดถึงก็เอาว่าไม่ต้องปูดปาดมากมายนะครับ แต่ไปได้ทุกที่ที่ อยากจะไปเช่นเดียวกันที่มีถนน <laughs> ไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อนะ เอาไงว่าไปได้ทั่วไทยเช่นเดียวกันนะสำหรับคันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นรุ่นสุดท้ายโฉมสุดท้ายก็เลยหายากนะครับเป็นตัวพิเศษด้วยนะครับ The ONYX นะครับรถใหม่ป้ายแดงตอนนั้นอยู่ที่ 1,364,000 บาทนะครับ ปัจจุบันนะราคาก็ต้องบอกว่า drop ลงมาเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าด้วยเลขไมล์ที่น้อยนะครับ สีขาวด้วยสภาพดีอย่างนี้นะครับผมราคาผมขอเปิดที่ 959,000 บาทนะครับ 959,000 บาทสำหรับ ISUZU MU-X นะครับ THE ONYX 2019 คันนี้นะครับ ไมล์ 30,000 กิโล สวยเลยนะครับ ใครที่สนใจนะฮะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะ ผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะ 090-521-4444 นะครับ 090-521-4444 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยเลยนะครับ สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถนะครับ วันนี้ผมเป็นต่อนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อน มีรถอะไรที่น่าสนใจ จะพามาชมอีกทีในคลิปต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ